อ่า อันนี้มาหาแม่นะคะมาหาพ่อกับแม่ มาไหว้พ่อกับแม่ค่ะ มาเยี่ยมบ้านพ่อกับแม่ อ่า ไป มาเยี่ยมพ่อกับแม่นะ มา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 ด้วยกัน เดี๋ยวจะพาไป อ่า พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้นะคะ อ้าว พาลูกสาว ทั้งสองแล้วก็แฟนสามีมาไหว้พ่อกับแม่ แล้วก็พี่สาวอีกคนนะคะ อ่า อ่า ทำบุญวันสงกรานต์ค่ะ มาทำบุญให้พ่อกับแม่ ปู่ย่าตายายทุกคนนะคะ อ่า นี่มาไหว้ธาตุพ่อกับแม่ อ่า ถ่ายบรรยากาศในวัดให้ดูนะคะ อ่า ที่วัดนะคะ อ่า อันนี้คือ พาลูกสาวมาไหว้ตากับยาย พาแฟนมาไหว้พ่อกับแม่ อ่า ว่าพี่สาว ไหว้ปู่ย่าตายายทุกคนนะคะ อ่า ทำอะไรกันเนาะสองคนสามคน อ่า เอาดอกไม้มาไหว้
อันนั้นตั้งเลยตั้งนั่นเลย
อ่า ตรงนั้นแหละลูก ตาฮอกับยายจ้อ แล้วก็ป้าหุน
มาเข้ามา
ตาแว ยายเกิด อยู่ตรงนี้แหละลูก อยู่ด้วยกันตรงเนี้ย อ่า มาดูบ้านตากับยาย
วางนี่ลูกยกมือ
อ่า ไหว้แล้วลูก เออ ไหว้ เอาดอกไม้มาไหว้ อ่า โอเคค่ะ สาธุ